บันทึกความจำวันนี้ที่ยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ก็จะพูดถึงเรื่อง วันที่ยี่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นการบันทึกความจำ ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไร พอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนั้นเหนื่อยมาก เพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียง ต้องทำธนานัตด้วยต้องบันทึกเสียงด้วย บันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมง ก็เหนื่อย เพราะร่างกายไม่ดี แต่พอนอนไปตอนพักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่า งานที่จะต้องทำมีอยู่หรือไม่ หลังจากนั้นมาคิดเรื่องงานเสร็จ ก็เริ่มจับอานาปานุสติกรรมฐาน ตั้งอารมณ์ให้สบายเพราะจับอานาปานุสติพอลมหายใจเข้า ไม่ทันจะหายใจออก จิตก็เริ่มเรียบ เมื่อจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง เพราะว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ ให้ไปสำนักงานผมก่อน นั่นเป็นเสียงของพญายม ก็หันไปตามเสียงเห็นท่านพญายมกับนายบัญชี ท่านมาทั้งสององค์ แต่วันเมื่อวันที่ยี่สิบสองนี่แปลก ท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศ มีชฎามีรองเท้ามีไตรเสร็จ แพรวพราวเป็นระยับสวยสดงามมาก ก็ถามท่านว่าจะมีเรื่องอะไรหรือ ท่านบอกว่าไปก็แล้วกัน ไปที่โน่นแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไร ก็ตัดสินใจต่อไปไปตามท่าน พอจะก้าวเดิน เครื่องแต่งกายเก่าก็หายไป ก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาวเพชรก็สีขาวขาวล้วนหมด แพรวพราวเป็นยับ ก็เดินตามท่านพญายมก็ท่านนายบัญชีไป เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่าน ก็ปรากฏว่ามีเทวดายืนสองแถวคอยรับ เห็นจะรับพญายมกำลังชีมากกว่าเพราะท่านเป็นนาย แต่เทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทำงาน เพียงการแต่งตัวเต็มยศหมด ท่านเดินผ่านผ่านคณะเทวดาไปแล้ว มองเห็นข้างหน้าเป็นโรงพิธีใหญ่ ความจริงที่นั่นเป็นในบริเวณของวิมานของพญายม เป็นโรงพิธีใหญ่สวยสดงดงามมากเป็นสีทอง สีทองผสมแก้วกว้างขวางมาก แล้วก็มีแท่งแก้วผสมทอง ตั้งอยู่ กลาง แล้วก็มีเก้าอี้แก้วผสมทองตั้งอยู่เรียงราย ก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเรา ก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ทองเขาเก้าอี้ทองผสมแก้ว เมื่อพญายมท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้ว ก็ถามว่าไม่เห็นมีอะไรนี่ เห็นมีแต่ห้องว่างๆเธอเลยว่า ท่านก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวก็มี พอท่านพูดจบ ก็ปรากฏว่ามีเทวดานางฟ้ามา เกินกว่าแสนคน ที่รู้ว่าเกินกว่าแสนคนก็พญายมท่านบอก พญายมกับนายบัญชีท่านบอกว่าวันนี้เทวดากับนางฟ้ามาเกินกว่าแสนคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วน แต่สีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้วแก้วขาว มานั่งอยู่เบื้องหน้า ก็แปลกใจว่าเรื่องที่เราจะประชุมเทวดา ก็ปรากฏว่ามีอยู่แล้วที่ เทวเทวสภา แต่ว่าที่นั่นมีการแต่งตัวหลากสี ตามบุญบารมีของตน แต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นสีเดียวกันหมด เป็นสีขาวหมด ก็คิดในใจว่าเทวดาพวกนี้ คงจะเป็นเทวดาชั้นยามา พอนึกเท่านี้ท่านพญายมต้องบอกว่าใช่ เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อ แล้วก็ถามว่าเทวดาจะมาทำไม ท่านก็มองไปที่เทวดา เมื่อมีเทวดาองค์หนึ่ง มาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับ เพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆ เพิ่งเกิดวันนี้เอง เพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์ ถ้านอกจากนั้นก็เป็นเทวดารุ่นเก่า ก็นึกว่าเทวดาพวกนี้มาจากไหนบ้าง ก็มีเทวดาหลายท่าน เพราะผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุนัขของท่านที่วัดท่าสุง วัดสะพาน แล้วก็ วัดพัดโพ เป็นนั้นว่าเทวดาสุนัขขอโทษ สุนัขที่ไปเกิดเป็นเทวดา มองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ ที่แปลหมาที่ตายไปแล้วนะ เขาเกิดเป็นเทวดา ก็แต่งตัวที่ชุดขาวล้วน เปล่งปลั่งสวยสดงดงามมาก ก็ถามเทวดานั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่ เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระให้ผมสักหนึ่งองค์ ก็เลยถามว่าบวชไปทำไม ผมต้องการอานิสงส์บวชพระครับ ก็ถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคน ทำไมจึงไม่บวช แกก็ตอบว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่าง แล้วก็ถามว่ามาเป็นน้ำไปเป็นเทวดาได้ยังไง ทำยังไงถึงเกิดบนสวรรค์ได้ในเมื่อไม่บวช เธอก็ตอบว่าอาศัยบุญเล็กน้อย ผมเป็นคนมีกำลังใจไม่แน่นอน การภาวนาก็ไม่แน่นอน การบูชาพระก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไม่แน่นอนหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะ ถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อนั้น เวลาภาวนาก็เช่นเดียวกัน เวลาภาวนาภาวนาไป จิตมันฟุ้งซ่านก็เลิก ทำบ้างไม่จะทำบ้าง มาทำกันจริงจังตอนป่วยใกล้จะตาย ที่ตอนป่วยครั้งนี้ปรากฏอันดับแรก มีการอืดเสียดที่ท้อง แล้วก็เจ็บที่คอ กลืนน้ำก็เจ็บกลืนข้าวก็เจ็บ ในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนกลืนกิน นึกในใจว่าการเกิดเป็นคน มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคน ก็ไม่นึกถึงนิพพาน ตั้งใจภาวนาว่าพุทโธ เคยอ่านหนังสือประวัติพระปานที่ท่านเขียน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่ศีรษะ ภาวนาไปภาวนาไปโรคก็กำเริบขึ้น ในที่สุดก็ตาย พอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวย เครื่องแต่งกายสวย รัศมีสวย แต่ว่ารัศมีก็ดีวิมานก็ดีเครื่องแต่งกายก็ดี สวยสู้คนที่เคยทำบุญบวชพระไม่ได้ ก็ถามว่าในชีวิตหนึ่ง ที่คนเขาบวชพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างหรือ เธอก็บอกว่ามี แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำบุญชัด ทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาทถึงบ้างสองบาทบ้างสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้าง สักแต่ว่าให้ ไม่ได้ตั้งใจทำบุญ ฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดี ร่างกายก็ดีวิบากก็ดี จึงสวยสดงดงามไม่เท่าคนที่เขาเคยมีสงบวชพระ ผมอยากให้ท่านจัดการบวชพระขององค์หนึ่ง ก็เลยบอกไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดี ความดีมีเยอะ เขาบวชพระกันก็คนก็ตั้งใจทำบุญ ทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีศรัทธา ทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญ เราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตั้งใจเป็นกุศล ที่นี่ไม่ได้คิดอย่างนั้น กลับทำเพื่อเป็นการเสียไม่ได้ จะให้ฉันช่วยฉันไม่ช่วยหรอก เขาเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้ว เวลาที่พระพุทธเจ้าเทศน์ทำไมจะไม่ฟัง พญายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับ เพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปวิมานแล้วก็มาที่นี่ ถามว่าอีกสององค์มีความมีความต้องการอะไร อีกสององค์ก็ตอบว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอ ถามว่าทำไมจึงไม่อยากขอ ผมคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้ ก็เลยบอกว่าฉันจะให้ทำไม ความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคน เขาก็บอกแล้วว่าทำบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มีสงแบบนั้นมีสงแบบนี้ แต่พวกเราไม่เอาไม่เอากัน จึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่า ก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ ทำบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ ท่านก็บอกว่า บุญที่ผมทำนั้นมีหลายอย่าง แต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผินเช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้ ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละ ขอทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทำบุญทอดกฐินพระป่าบุตรพระมาบอกบุญ ก็ทำประเภทเสียไม่ได้ แล้วต่อมาในวันพระเขาไปวัดกันก็ไปกับเขาไปตามประเพณี พระให้ศีลก็รับ แต่ว่าไม่ได้รักษาศีล กลับมาบ้านก็ทำบาปทำเดิม วันดีไม่ละวันพระบางทีก็ไม่ได้เว้น พระเจ้าท่านเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาการอย่างนี้มันควรจะไปนรก ทำทำไมถึงได้มาเป็นเทวดา ก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปาน ที่ท่านเขียน แต่ว่าผมไม่เคยรู้จักรู้จักตัวท่าน จะมาขอร้องพญายมบอกอยากจะรู้จักตัว ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เธอก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตุง ใกล้เชียงตุงนี่มันเลยเชียงรายไป ถามเดิมมีอาชีพอะไร ก็บอกมีอาชีพทุกอย่าง แม้จะขายฝิ่นก็ขาย เฮโรอีนก็ขาย จะรักวัวรักควายไม่เป็น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่จิตก็มีกุศลอยู่บ้างมีพระท่านไปธุดงค์ ท่านก็แนะนำให้ใช้ภาวนา เพราะไม่ต้องลงทุนมาก เพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วย ท่านก็ไม่อยากจะให้ใคร เพราะทรัพย์สินหาได้ยาก ถ้าใช้การภาวนาและบูชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุน ผมก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำภาวนาเป็นปกติ แต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งเพียงเก้านาทีสิบนาทีก็เลิก จิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้าง เป็นว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌาน แค่อุปจารสมาธิ แต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึง บางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำไม่แน่นอนนัก นี่พอตายมา ก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าเป็นอาการในทรวงอก เป็นโรคในทรวงอกคือเป็นเป็นฝีในท้อง เป็นฝีที่ปอด เขาเรียกว่าวัณโรค เมื่อวัณโรคมันถามหา มันมาพบมันก็จับกิน กินยาสมุนไพรมันก็ไม่หาย ให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะสตังค์ไม่มีหมอเข้าเงิน ก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานาน หลายปี แต่ว่าเจ้าโรคนี้มันดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์มัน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 ไม่รบกวนอารมณ์ มันไม่มีทุกขเวทนามาก เป็นแต่เพียงว่ากำลังกายไม่ดีแล้วก็ การทรงตัวไม่ดี แต่ว่าจิตใจดี เดินไปไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอ เลยไม่เป็นที่สังเกตของคน ถ้าถามว่าเวลาจะตายอาการเป็นยังไง เห็นแล้วไอ้วันที่แล้วขณะที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆ ภาวนาว่าพุทโธพุทโธ อยากจะไปหาท่านที่วัดท่าซุงก็ไม่มีสตางค์ไป เลยใช้หนังสือประวัติของพ่อปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านเจ้ากรมเสริม หนังสือเล่มอื่นอ่านก็ไม่ชอบใจ ชอบใจหนังสือประวัติของพ่อปาน เห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้น ก็อยากจะเที่ยวบ้าง ก็เป็นอันว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยว เพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนัก แต่เวลาป่วยนี่รู้สึกว่าขยันภาวนาหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้านาทีสิบนาที จะไม่ถึงบ้าง ในที่สุดวันจะตาย อาการใหม่มันเกิดขึ้น นั่นคืออาเจียนเป็นโลหิต อาเจียนออกมาเป็นกระโถนกระโถนสองกระโถนกว่าหมดแรง หมดแรงก็นอนใจสั่นลึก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  ลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครเคียงเขามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ ทุกคนมองเห็นก็น่าเสีย คิดว่าคราวนี้คงจะตายแน่ หมอก็ไม่มีมีหมอเหมือนกันแต่แต่สตังค์ไม่มี เพราะว่าแถวนั้น มีแพทยศาสตร์พาณิชย์มาก แพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อย ก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพร นั่นก็ไม่ถูก ในสุดภาวนาไปภาวนามาก่อนจะตายก็เห็นพระ เห็นภาพพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหน้า ก็ดีใจว่าเราเห็นพระ หลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกาย ที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่าน ท่านทั้งหลาย ตอนนั้นทุกขเวทนามันจะบรรเทา มันจะไม่มีทุกขเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏ อาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏในด้านจิตใจ จิตจิตสงบ ภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌาน ก็ตาย ที่ตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตัวว่าตาย แล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่ มันรู้สึกต่อเมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ ร่างกายซูบผอมเห็นเลือดในกระโถน สองกระโถนเศษ ก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี่แสนจะสกปรก เราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเศษ เราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเศษ ร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกโสโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีก มาดูร่างกายใหม่ ก็รู้สึกมีร่างกายเบา แต่งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมด เพื่อนเสื้อผ้าก็ขาวขยับกายก็ พอขยับตัวก็เบา ก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าไปเกิดเป็นเทวดาไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามา ชั้นยามานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมด พอเข้าในวิมานเรียบร้อยแล้ว กำลังดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มาก ที่ประสมบัติก็มากสวยสดงดงามวิมานขาวสวย มีบริเวณกว้าง นั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาท เราจะดีกว่านี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีเสียงบอกว่า เวลานี้พญายม กับนายบัญชี สั่งจัดวิมานเป็นพิเศษ เพื่อรอรับเทวดาใหม่ วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีจึงดำมา ถ้าขืนไปช้าจะไม่ทัน เพราะว่าตามปกติฤาษีจึงดำมักจะไปเทวสภาเสมอทุกวัน เมื่อฟังข่าวว่าฤาษีจึงดำก็ดีใจ ว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่าน ไม่เคยรู้จักหน้าท่าน เห็นแต่หนังสือหลวงพ่อปาน อ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจมาก จึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ครับ พอถามอีกองค์หนึ่งถามว่าต้องการอะไรองค์ที่สาม องค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอก บอกแล้วท่านก็ไม่ทำให้ เธอหันมาถามองค์ที่สองบอกว่า เมื่อกี้นี้ไม่อยากบอกจะบอกได้แต่ไม่ทำหรอก บอกก็ไม่ทำให้เพราะว่าเป็นพระเจ้ามาทิตย์อยู่แล้ว เพราะทุกวันพระเจ้าทำประเทศที่จุฬาที่เทวสภา อยากจะได้อะไร องค์ที่สองบอกอยากจะได้สังฆทาน พระสังฆวิมานใกล้ๆเขาถวายสังฆทานเป็นปกติ ที่ท่านไปซอยสายลมบ้างเขาว่าถวายที่วัดบ้าง วิมานของเขาใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก แสงของวิมานก็แสงสว่างมาก ตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวย แสงสว่างก็มากมากกว่าผมเยอะ ผมก็อยากจะให้ท่านถวายสังฆทานให้ก็เลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอก เมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดี ทำไมจึงไม่ทำ แกก็ตอบว่าผมเป็นคนจนครับ ก็เลยบอกคนจนทำไมจะถวายสังฆทานไม่ได้ ถ้าเราไม่มีเงิน ข้าวข้าวข้าวสวยสักหนึ่งทัพพี ไม่มีกับข้าวเกลือสักก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นกับกิน ไปถวายในหมู่ของพระ ไม่ต้องมาตั้งท่าถวายว่าอิมาอิมานิมายังบันเต ไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมด เอาไปถวายพระที่วัดพระพระจะมีเกินสี่องค์ พระตั้งแต่สี่องค์ไปก็ถือเป็นสังฆทาน เท่านี้มันก็เป็นสังฆทาน ถ้าทำไมต้องรอเงินมากๆ แกก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนำว่าถวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์ละสองเถา กับข้าวหนึ่งเถา แล้วก็ขนมอีกหนึ่งเถา ข้าวสุกอีกหนึ่งกระมัง ให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไป จึงจะเป็นสังฆทาน นี่ผมพบทายกโง่ๆแบบนี้ ผมก็เลยโง่กับโง่กับทายกโง่ร่วมกับทายก เป็นว่าการถวายสังฆทานเนี่ยมาต้องไม่ต้องใช้มากใช่ไหมผมไม่บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มาก ถ้ามีน้อยทำน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตางค์ ก็เข้าไปในวัดบอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตางค์นี่ เท่านั้นก็จะมีอานิสงส์สังฆทาน แกก็บอกว่าน่าเสียดาย เลยถามว่าพระพุทธเจ้าเคยไปเทศน์ที่เทวสภา ถ้าทำไมจึงไม่ฟัง พญายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดเหมือนกันครับ เพิ่งเกิดวันนี้ทั้งหมดสามองค์ ที่มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวพรึบเต็มไปหมด เป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้าง แต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้ว เคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้ว ก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นแล้วบอกมา พระองค์ก็พนมมือบอกว่าเต็มแล้วครับ ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้ว พระเจ้าเทศฟังง่ายเข้าใจง่ายปฏิบัติง่าย ผมทำได้ทุกอย่างครับ เทวดาสามองค์ก็บอกว่าผมก็อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าบ้าง ทำไมจะได้เห็น ก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องของท่านฉันบังคับท่านไม่ได้ ฉะนั้นในเมื่อพูดเท่านี้ก็ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านมาประทับที่พระแท่นสูง ให้หันไปกราบท่านทุกองค์ก็เขาคงกราบคนก็กราบ เมื่อกราบท่านเสร็จท่านบอกว่าเทวดาทั้งหลาย ตถาคตมาในเพื่อจะเทศสงเคราะห์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล้วรู้สึกว่าดีมีสภาพว่าดีมาก เวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิม รัศมีกายสว่างกว่าเดิม ก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ ที่เครื่องเครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับไม่ไม่สดสวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่ ฉะนั้นทั้งเก่าและใหม่จงฟังเทศ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้ต้องตาย การเป็นเทวดาการเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ไม่ได้เป็นตลอดกาลตลอดสมัย ก็ต้องมีตายไปที่สุด โน่นนรก ถ้าอยู่ใกล้นรกเห็นนรกไหมทุกองค์บอกว่าเห็น อย่าลืมว่าทุกองค์ยังมีบาป แต่ว่าเทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล้วตัดบาปได้แล้ว มีกำลังเหนือบาป แต่สามองค์นั้นยังมีกำลังไม่เหลือ ให้ตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามอย่าง นึกไว้อย่าให้ขาดว่าเรามีความเคารพ การต่อไปตั้งใจรักษาศีล แล้วก็โน่นนิพพาน ถ้าชี้ขึ้นข้างบน เห็นสภาพของนิพพานใสแจ๋วเห็นชัดเจนหมด ใครนั่งอยู่ใครเดินอยู่ใครทำอะไรอยู่ก็เห็นหมด นิพพานเป็นแดนที่มีความสุข มีวิมานอยู่องค์ละองค์ วิมานหนึ่งหลังหนึ่งวิมาน กับพระพระอรหันต์หนึ่งองค์ไม่ปนกัน ถ้าต้องการปฏิพานให้ตัดสินใจแบบนี้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ ก่อนที่จะตายเราก็ทุกข์ ขณะที่มีร่างกายดีอยู่เราก็ทุกข์เพราะการงาน เราไม่ต้องการมนุษย์ เป็นเทวดาก็ดีจริงแหละแต่ว่ามันดีไม่ได้นาน ไม่ช้าก็หมดบุญวาสนาบารมี เราไม่ต้องการอีก เราต้องการพระนิพพานจุดเดียว ทำใจได้ไหม เทวดาทั้งสามองค์ก็บอกว่าทำใจได้แล้วครับ ดีใจเหลือเกินที่มาพบพระพุทธเจ้า แล้วกราบลงสามครั้ง เป็นอันว่ามาถึงเวลาพระเจ้าก็ลากลับ อาตมาก็กลับ พญายมก็เข้าที่พัก เทวดาทั้งหมดก็กลับ กลับหรือไม่กลับก็ต้องกลับเพราะเวลามันหมดธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัท ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน นี่เป็นการบันทึกความจำ จำไม่ได้แล้วก็บันทึกไว้ เพื่อว่าหน้าเพื่อใครก็ต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ ถึงว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี